สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผ่น วี ซี ดี เอ่อ ดี วี ดี ภาพยนตร์เรื่อง สคส สวีทตี้ มีข้อความว่าขอให้ได้ใคร ใส่ใจได้ ภาพยนตร์โดยก๊อตวิชชัยนะครับ เอ่อ มีสติกเกอร์ เอ็ม วี ดี โลโก้ เอ็ม ยี่สิบเก้า หรือ นะครับ M Studio ในปัจจุบัน เลิกโปรดักชั่น เอ็ม วี ดี Company Limited ส่วนนี้เป็นสารปกนะครับ เอ็ม ที ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 อี จี หนึ่ง สคส สวีทตี้ ดี วี ดี วิดีโอ สลับมันจะสลับกันนะครับ มีเรื่องย่อแล้วก็มีเอ่อ Special Feature นะครับ มีโลโก้ เอ็ม วี ดี เอ่อ เอ็ม จี เอ เรื่องโปรดักชั่นอีกเช่นเคย ดี วี ดี หนังเรื่องนี้ได้รับการสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต <laughs> ดี วี ดี ภาพยนตร์ เอ่อ ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นาที วิธีใช้เพื่อชมผลิตเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อช่วง เอ่อ สอบ ไฟนอล อ่า ปิดเทอม แล้วก็ สัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะครับ เอ่อ บรรจุหนึ่งแผ่น โซนสาม เอ่อ ดีวี เอ่อ อันนี้เป็น รหัสภูมิภาค โซนสาม เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดี วี ดี วิดีโอ เอ่อ มี เอ่อ เอ่อ มีบาร์โค้ด เอ่อ Bangkok Sweetie หรือ สคส Sweetie ครับ รหัสแผ่นเลขบาร์โค้ด ดี วี ดี เก้า อ่า ความละเอียด อ่า อ่า สิบหกต่อเก้า Audio Format เอ่อ ไทย ห้าจุดหนึ่ง ไทย สองจุดศูนย์ อันนี้ซับไตเติลเป็นภาษาไทยนะครับ ราคาปก สองร้อยสี่สิบเก้า บาท ซึ่ง แพงมากนะครับ อ่า แล้วก็มีเรื่อง เอ่อ มี เอ่อ เรทภาพยนตร์ ภาพยนตร์เรื่องนี้เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป มีคำเตือนเจ้าของลิขสิทธิ์ บริษัท เอ็ม สามสิบเก้า จำกัด ผู้ผลิต และผู้ได้รับอนุญาตใช้ ลิขสิทธิ์ และจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยโดย บริษัท เอ็ม วี ดี จำกัด ที่อยู่ของบริษัท เบอร์โทร แฟกซ์ อีเมล เว็บไซต์ ใบอนุญาต เอ่อ สคท ทวิตตี้ เอ่อ เอ็ม สามสิบเก้า บริษัท เอ็ม สามสิบเก้า จำกัด พย สองแปดหกสองทับห้าสี่ นายทะเบียนกลางอนุญาต หมึกสีน้ำเงิน อ่ะ แล้วก็มีโปสเตอร์แถมมาให้นะครับ อ่ะ นี่ อันนี้ก็เป็น เอ่อ โปสเตอร์ อันนี้เป็นโปสเตอร์ เฮ้อ อ่ะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ อันนี้โปสเตอร์ครับ อ่ะ โปสเตอร์ เดี๋ยว เอ่อ อ่ะนี่นะครับ ไปก่อนครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นปกหน้าปกหลังแล้วก็ทำพอยอหาย ไปดูแผ่น มีโลโก้เอ่อ เอ็ม สามสิบเก้า Record Production เอ็ม วี ดี สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต ดี วี ดี วิดีโอเลขใบอนุญาตแล้วก็ขอบคำเตือนลิขสิทธิ์เป็นภาษาอังกฤษสับดูสภาพแผ่นแผ่นก็ อ่าไม่อยู่นะครับเอ่อสับเล่นสามารถดูดูได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขอนี่ครับ เดี๋ยวผมขอ เอ่อเก็บกล่องสวมนิดนึงครับ เอ่อเก็บกล่องสวมนิดนึง อ่ะเดี๋ยว ผมใส่นะครับ ใส่ก่อน นี่ครับเก็บ ขอยุติเพียงแค่นี้